สวัสดีครับผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจากคณะก้าวหน้า ผมขอส่งข้อความนี้ถึงผู้มีอำนาจในกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทย วันนี้แบมตะวันและคุณสิทธิโชคเรียกร้องสิทธิ์ในการประกันตัวให้กับผู้ต้องหาทางการเมือง ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ในประเทศไทย ไม่ควรมีใครต้องสละชีวิต เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของสังคมประชาธิปไตยของสังคมสมัยใหม่ อันได้แก่สิทธิ์ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอภาคกัน สิทธิ์ในการเข้าถึงการได้รับการประกันตัว ถ้าเราต้องการเห็นสังคมเดินหน้าไป อย่างสมานฉันท์ ความยุติธรรมเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ไม่มีความเป็นธรรมในสังคม ไม่มีความสมานฉันท์ครับ
สวัสดี ตะวันกับแบมนะครับ เอ่อเราโมไนยกระจ่างพัฒน์นะครับ เป็นนักศึกษา เอ่ออยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราคิดว่าอายุเรากับตะวันกับแบมน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ เรียกว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันนะครับ เอ่อคลิปนี้นะครับอาจหลังจากที่ทราบว่าคุณตะวันกับแบมนะครับ ตัดสินใจที่จะอดอาหารต่อก็คือเมื่อวันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ เอ่อหลังจากเราทราบข่าวนะครับ เรา เราค่อนข้างเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ ใจหาย เพราะเรา เอ่อทราบว่าอาการของคุณค่อนข้างจะเข้าขั้นวิกฤตนะครับ เอ่อแล้วก็ การเข้าเยี่ยมก็ยังเป็นไปด้วยความลำบากนะครับ แล้วก็ติดเรื่องเสาร์อาทิตย์นะครับ ซึ่งทนายจะ ทำเรื่องยื่นประกันในวันจันทร์ต่อไปนะครับ แล้วก็ เรายืนยันว่าข้อเรียกร้องของ ตะวันกับแบมทั้งสามข้อนะครับ ไม่ ไม่มีข้อไหนที่เกินที่เกินเลยหรือว่า extreme หรือว่าสุดโต่งเลยนะครับ เราคิดว่าเป็นข้อเรียกร้องพื้นฐาน ง่ายๆนะครับ แล้วก็ เราคิดว่า ตะวันและแบมนะครับ ได้ ผลักดัน ข้อเรียกร้องนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ มันเกิดการ response บางอย่างในสังคม มันเกิดการตอบรับบางอย่างในสังคมแล้วนะครับ สำหรับเราเราคิดว่า อย่างน้อยๆถ้า ตะวันกับแบมนะครับ ได้เห็นปรากฏการณ์ของสังคมอะไรต่างๆแล้วอย่างน้อยเราอยากให้รักษาชีวิตอยู่ต่อนะครับอย่างน้อยๆเรา คือเราเป็นเพื่อน เอ่อเราเราอาจคิดว่าเราอาจจะเป็นเพื่อนอยู่อยู่บนเส้นทางเดียวกันนะครับเรายอมรับว่าเราอาจจะไม่มีความกล้าหาญ เอ่อเท่ากับแบมและตะวันนะครับแล้วเราก็เคารพ ในการตัดสินใจของแบมและตะวันตลอดนะครับแต่ว่า เราคิดว่าในเส้นทางการต่อสู้ประชาธิปไตยนี้นะครับเอ่อมันค่อนข้าง ยาวนานแล้วก็ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่ต้องใช้เวลาในการต่อสู้ในการ จัดตั้งในการรื้อระบบเปลี่ยนแปลงปฏิรูปสิ่งต่างๆของสังคมต่อไปเรื่อยๆนะครับเราก็เลย คิดว่าอย่างน้อยๆวันนี้ข้อเรียกร้องของทั้งสามข้อของแบมและตะวันนะครับอย่างน้อยๆมันเกิดการถกเถียงขึ้นมาบ้างในสังคมแล้วนะครับแล้วก็ มี นักโทษทางการเมืองนะครับหลายหลาย หลายคนนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ทุกคนนะครับก็ได้ ถอดกำไล อี เอ็ม หรือว่าอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับ เราก็เลยคิดว่าอยากให้แบมและตะวันนะครับแบบ เอ่อออกมาต่อสู้ด้วยกันแบบมีชีวิตอยู่ด้วยกันยาวๆนะครับเรารู้ว่า เอ่อเราไม่ใช่คนที่โดนคดีเอ่อเหมือนคุณแบมและตะวันนะครับแต่ว่า แล้วเราก็เข้าใจดีนะครับว่าคนที่โดนคดีอาจจะมีภาวะที่กดดันมีหลายอย่างที่มันไม่เหมือนเราเนื่องจากว่า factor แบบไม่เราและคุณแบมและตะวันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็พูดอย่างอย่างใจจริงนะครับว่า ว่าถ้าเราออกมาต่อสู้ด้วยกันแล้วก็ เราก็จะยืนยันครับว่า
ม่อนส่งมานะคะบอกว่า
วันนี้ถ้าคุณออกมาก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นการดีเบตแต่เป็นการไปให้คุณจอมขวัญสัมภาษณ์ก็ประมาณนั้นแหละคือเอาง่ายๆว่าเป็นการไปพูดถึง
ไม่ใช่ผู้แพ้นะครับ แล้วเราก็ตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่นะครับเราก็จะ ช่วยยืนยันกับสังคมช่วยยืนยันกับทุกคนที่จะ
ความคิดเห็นของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวปัจจุบันนี้ของพรรคเพื่อไทยนะคะต่อ
มาว่าคุณมาโจมตีคุณนะครับว่า วันนี้คุณได้ มีความกล้าหาญแล้วก็ไม่ใช่ผู้แพ้ใน
ประเด็นที่มันค่อนข้างรุนแรงอะเนาะก็ก็ไปไปแสดงทัศนะของตัวเองกันละกันนะคะ
ในข้อเรียกร้องสามข้อนี้เลยครับ เอ่อ แล้วก็
ไปให้ทางคุณจอมขวัญเนี่ย
ฝากไปถึงสังคมฝากไปถึง
รีดเอาความคิดเห็นก็แล้วกันเอานะคะของคุณอนุทิน
ตุลาการผู้บริหารหรือว่าพรรคการเมืองต่างๆนะครับอยากให้
บอกว่าเปิดเงื่อนไขในการจับขั้วรัฐบาลทักษิณกับเพื่อไทย
มีการ response มีการตอบสนอง ต่อ ข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของตะวันแบม
ไม่เกลียดแต่ว่ามีเส้นแบ่งนะคะจะเป็น
อย่างโดยด่วนอย่าง
การโพสต์ของคุณบก.
เร่งทันทีเราคิดว่าทั้งสามข้อไม่ใช่
ปุ๊คุณธนาพลอิ๋วสกุล
ไม่ใช่เรื่องยาก
ได้โพสต์เอาไว้บอกว่า
อะไรนะครับที่จะมีการตอบสนองมีการได้คุยกัน
อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยน่าจะเป็นนักการเมืองตัวอย่างที่พวก
มีการถกเถียงกันในสังคมนะครับ
อัลต้าอุลต้านะคะ
เอ่อ เรา เรียกร้องนะครับว่าอย่างน้อยๆนะณตอนนี้ที่
loyalist เนี่ยชอบมากเลย คือการรักเจ้าแบบไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ไม่มีเหตุผล
ที่เราคิดว่ากระบวนการยุติธรรมจะทำได้ก็คือ
สามารถที่จะตั้งเงื่อนไขการตั้งรัฐบาลโดยที่จะไม่แตะถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
คืนสิทธิประกันตัวให้กับนักโทษทางการเมืองทุกคนนะครับเป็นขั้นต่ำนะณตอนนี้ที่ทำได้แล้วเราคิดว่า อย่างน้อยๆก็จะทำให้ตะวันกับแบมนะครับมี
โดยที่ว่าไม่เคยแม้แต่จะไปศึกษา
factor ในการตัดสินใจที่จะ
ไม่เคยแม้แต่จะอ่านมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เอ่อออกมานะครับต่อสู้ด้วยกันนะครับเลิก
อนุทินเนี่ยทิ้งท้ายด้วยเงื่อนไขว่าถ้าอยากจะได้พรรคภูมิใจไทย
อดอาหารอดน้ำซึ่ง ตอนนี้อยู่ในขั้นวิกฤตแล้วนะครับเราก็
ร่วมรัฐบาลก็เอาที่ไม่จับมือ
ฝากเสียง เรียกร้องไปนะครับจริงๆคลิปนี้นะครับก็
อย่างแรกเลยก็คืออย่ามาแตะถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อาจในวันเกิดของเราด้วยนะครับพรเดียวที่ ที่เราอยากจะขอตอนนี้นะครับ
ถ้าเราไม่คิดอะไรหนึ่งหนึ่งสองไม่มีผล
ก็คืออยากให้คุณตะวันแล้วก็คุณแบมนะครับมีชีวิตอยู่
ไม่มีอิทธิพลอะไรกับเราเลยถ้าเรามั่นใจว่าประเทศของเรานั้น
อายุยืนยาวไปกับเรานะครับ อยู่
จำเป็นที่จะต้องมี
เป็น ก้างอยู่เป็น
สถาบันพระมหากษัตริย์
เสี้ยนหนามให้กับ
ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจเป็นเอกลักษณ์ของประเทศ
เผด็จการทั้งหลายนะครับว่า มันยังมีคนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมันยังมีคนที่
เป็นขนบธรรมเนียมที่ดีมีความเป็นปึกแผ่น
จะไม่ยอมเห็นความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคมนะครับ
มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นั้นเรียนตามตรงเลย ผมไม่เคยอ่านเลย เพราะว่ามันไม่ได้มีบทบาทต่อชีวิตประจำวันของผม ส่วนที่จะจับมือเนี่ยมีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลย แต่ที่แน่ๆและที่แน่วแน่ก็คืออย่ามาแตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ โอ้โห